ค่ะเข้ามาในช่วงนี้นะคะพบกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเช่นเคยนะคะในช่วงสุดท้ายนี้ก็ตอนนี้คุณสนธิญาณอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีครับคุณยุกร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
แหม คุณจตุพรนะฮะ พูดข่าวปฏิวัติ
ครับ
ก็ถือเป็น กระแสต่อเนื่อง จากการที่คุณสมยศ ออกมาชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราต้องเตรียมการการปฏิวัตินะเพราะว่า
อ่าฮะ
ดูแล้วเหมือนกับว่าในพันธมิตรชุมนุมเนี่ยเพราะต้องการให้กระแสมันเดินไปที่ทางนี้นะครับ
ครับ
คือเป็นการเตรียมการจัดการในนี่คือประเด็นที่คนเสื้อแดงกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย เปิดประเด็นออกมา แล้ว คุณจตุพรก็คล้ายๆกับจะขานรับต่อพร้อมทั้งได้ให้ข้อมูลออกมาด้วยนะครับว่า อ๋อ การที่จะมีการปฏิวัติรัฐประหารกันเนี่ยก็มีนายทหารเนี่ยไปประชุมพูดคุยกัน
ครับ
นะครับ และการประชุมพูดคุยของนายทหารดังกล่าวเนี่ย ก็มีฐานแตงโมเยอะแยะ ระดับพลเอกก็มาเล่าให้ตนเองฟัง นายกไม่เชื่อเลยก็ไปถามพลเอกประวิตรนะไอ้นี่เลยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ บอกก็มีทหารที่พร้อมอยู่หลายกองร้อยนะมีสองสามพันคนพร้อมที่จะปฏิบัติการในครั้งนี้
ค่ะ
ก็มีเหตุผลเงื่อนไขหยิบยกมาเรียบร้อยว่าในการหารือเนี่ยมาบ้านเมืองแตกแยกเป็นปัญหาเขมรสถานการณ์ภาคใต้อะไรแบบนี้นะรวมๆกันแล้วเนี่ยดูสถานการณ์เนี่ยครบถ้วนแหละที่จะให้เป็นเงื่อนไขการปฏิวัติแต่ผมฟันธงว่าสถานการณ์ในเวลาระยะเวลานี้เป็นไปไม่ได้หรอกครับข่าวดังกล่าวเนี่ย
อือฮึ
ปฏิวัติแล้วถ้ารั่วไหลออกมาคล้ายๆแบบนี้ถ้าเป็นการรั่วไหลที่บอกว่าผู้จะปฏิวัตินะไม่ใช่ผบ.ทบ.ไม่ใช่ระดับ ผู้บังคับบัญชาเอง ก็เลิกคิดเลย ปฏิวัติก็เจ็บตัวเหนื่อยแพ้แน่นอน
ครับ
เหตุผลที่บอกว่าไปปฏิวัติไปคิดเองก็ผบ.ทบ.ไม่คิดเนี่ยคือแค่เคลื่อนกำลังเนี่ยก็มีปัญหานะครับ แล้วก็ข้อเท็จจริงนะที่ควรจะได้รับรู้เนี่ยนะว่าการปฏิวัติจะเกิดขึ้นได้จริงไม่จริงต้องกลับไปดูการโยกย้ายผบ.พันที่ผ่านมาคือหน่วยที่จะสั่งเคลื่อนกำลังชัดๆเนี่ยนะครับ ในการที่จะทำงานได้ ในทางด้านการปฏิบัติการเนี่ยต้องเป็นระดับกองพันนะฮะ แล้วต้องมาดูผบ.พันที่ผ่านมาเนี่ยผบ.ทบ.เขาดำเนินการเลือกตัวเองต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยพลเอกอนุพงศ์จนถึงพลเอกประยุทธ์ตอนนี้คัดเข้มดูแลเองจัดระเบียบในกองทัพอย่างเป็นเอกภาพนะฮะ
อือฮึ
สามารถค้นดูข่าวย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นเนี่ย หากจะมีการปฏิวัติแน่นอนคนที่ทำแล้วก็พร้อม มีความพร้อมไม่ใช่พร้อมนะ ก็คือผบ.ทบ.แล้วถ้าผบ.ทบ.จะทำนะฮะก็เหมือนการปฏิวัติวันที่สิบเก้ากันยาก็ไม่หารือมันน่าหารือแบบนี้ ทำทำเงินเนี่ยสองสามคนอะไรแบบนั้นจะอยู่ในระดับ ผู้บังคับบัญชาหน่วยแล้วตอนนี้ จะไปนั่งปรึกษารือทำไมอย่างนั้นเพราะว่ากองทัพหลักที่อยู่ในมือนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือของผบ.ทบ.สิ้นอยู่ใน เตรียมทหารรุ่นสิบสองทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ผมเมื่อเรียนนะครับว่าข่าวนี้เป็นไปไม่ได้เป็น
อืม
ข่าวสร้างกระแสเรียกร้องความสนใจอะไรกันขึ้นมาก็ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ไปดูเรื่องที่อยากจะมาเล่าข้อมูลให้ฟังเบื้องลึกเบื้องหลังของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผ่านวาระสองไปสามร้อยสองเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เรา ต้องแปลกใจนะฮะในฐานะคนติดตามข่าวต้องแปลกใจก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์โดดเดี่ยว นะครับดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์โดดเดี่ยวย้ำนะ
ครับ
ในสูตร
อืม
สองสามเจ็ดห้ากับหนึ่งสองห้า
ค่ะ
อืม
คล้ายเป็นแบบนั้นเพราะอะไรพรรคร่วมรัฐบาลไปดูพรรคภูมิใจไทยก็โอ้ยออกมาสี่ร้อยร้อยสี่ร้อยร้อยนะครับ
อืม
ตอนหลังเนี่ยคล้ายๆจะมานำเสนอนะครับว่า ว่าอะไรฮะว่าเอาสี่ร้อยร้อยยี่สิบห้าก็ได้
อ่า
ไทยพรรคประชาธิปัตย์ไป
ครับ
นะครับ พรรค ชาติไทยพัฒนานะครับ ก็ ยืนยันสี่ร้อยร้อยนะครับแล้วมีความพยายามเรียกว่าแตะมือ กับพรรคเพื่อไทย ในการเสนอสูตรสี่ร้อยร้อยแม้เพื่อไทยนะจะออกข่าวว่าไม่ยุ่งไม่ไปเกี่ยวกันหรอกกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับแต่ว่า ก็มีการพูดในพรรคบางส่วนที่บอกอ๋อถ้าสี่ร้อยร้อยเนี่ยนะ สนใจสนใจก็จะดูที่เพราะเป็นแนวทางรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่พรรคเพื่อไทย ยึดถืออยู่ก็ว่ากันแบบนั้นนะครับฟังดูแล้วเนี่ย ไม่น่าจะผ่านในการยกมือในช่วงกรรมาธิการเนี่ยก็เหนื่อยเสียงเท่านะประธาน คุณเชิดพงศ์คุณเชิดพงษ์ชัยนันท์จะต้อง ออกมาลงคะแนนเองในฐานะประธานนะฮะ
ครับ
ผู้ที่หวาดเสียวไม่น่าจะผ่าน คะแนนมาจากไหนครับสามร้อยสอง คะแนนมาจากไหน ผ่านตลอด พรรคร่วมรัฐบาล นะครับก็มีไม่ถึง แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็แสดงท่าทีแบบนั้นแต่พอของพุทธมาก็ไม่ถึงเรื่องนี้มันต้องค้นหาเบื้องหลังหน่อยเบื้องหลังอันแรกนะ พรรคที่เทเสียงพรึบพรับนะครับ คือพรรคภูมิใจไทย
อืม
อืม
ที่ ออกข่าวโอ้ยสี่ร้อยร้อยอันนี้ก็เหมือนกับข่าวลวง พรรคเพื่อไทย และออกบอกว่าฟรีโหวตเป็นลวงชั้นที่สองนะครับ
อืม
แต่ท้ายสุดผนึกแน่นกับรัฐบาลประชาธิปัตย์ เหตุผลง่ายๆครับ ภูมิใจไทย ยังไงก็ ขอให้ได้เขตเล็ก ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์นะประชาธิปัตย์ก็เอาเอาเสียงกระทบก็กระทบไปกระทบบ้างนะครับแต่
อ่าฮะ
โอกาสเจาะในเขตอีสานเนี่ยได้มากกว่าได้เห็นนะทันทีรัฐธรรมนูญผ่านนะคนของภูมิใจไทยออกมาพูดเลย พอมีสสจะมาซบห้าหกสิบคนเนี่ย
ครับ
อืม
อ่า นี่แสดงว่า พอผ่านวาระสองเนี่ยภูมิใจไทยโอเคแหละภูมิใจไทยโอเคแหละ โดยดีนะ ขานรับเลยโอ้โหจะมีสสมา ซบห้าหกสิบคน กลับไปดูอีกพรรคหนึ่ง คือพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามีการกลับลำเหมือนกลางคัน และมีบางส่วนกลับกันไม่หมดนะครับ เหตุผลกับลำบางคันบางบางบางคันเนี่ยนะฮะ ข่าวสารมันว่ามาอย่างนี้คุณ จิตดีคุณยุคน
ครับ
ค่ะ
นายกเนี่ยยืนยันเด็ดขาด ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายของรัฐบาล นะครับ เป็นกฎหมายรัฐบาล และเป็นกฎหมายที่ผ่านมติครม.หากพรรคใดก็ตามแต่เนี่ยนะจะคัดค้าน ต้องคัดค้านในครม.
อ่าครับ
ถ้าไม่คัดค้านในครม.ถือว่าเป็นมติร่วมมาแล้วมติรัฐบาลมาอยู่ๆจะมาเดินอีกทางเหรอถ้าเป็นอีกทางแบบนั้นนายกไม่ยุบสภาหรอกครับ นายกจะทำยังไง นายกจะปรับออก
อืม
เสียงไม่มีก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่เผอิญว่าเพื่อแผ่นดินส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยื่นรายชื่อมารออยู่แล้ว
อืม
ช่วงปลายสุดท้าย
อ่า
ปรากฏว่าเนี่ย ทำให้พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย เบรกตัวโกงนะ
อืม
กลับลำกลางคัน
ครับนี่นี่ขู่กันเห็นเห็นเลยนะฮะ
เบรก ไม่ขู่เอาจริง
ครับ
ไม่ขู่เอาจริงเพราะว่า
อ่า
พวกนี้เนี่ย สิ่งที่เวลานายกพูดเรื่องหลักการเนี่ยนะ เขาจะคิดว่า นายกเอาจริง
อ่าครับ
เพราะเพราะนายกท่าทางเป็นเจ้าหลักการอยู่เรื่อยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อืม
เพราะบอกเรื่องนี้ไม่น่าจะขู่กลับตัวแต่กลับเสร็จเนี่ยนะ บางส่วนไม่ยอม บางส่วนในพรรคประชาธิปัตย์เฮ้ยบางส่วนในพรรคชาติไทยก็ทำไม่ยอมส่วนที่ไม่ยอมคือส่วนไหนฮะ คือส่วนของเสนัน ในพรรค ชาติไทยพัฒนา นะในพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเสียงเนี่ยมันแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมีของเสนันนะฮะ
ครับ
เกือบสิบเสียงสิบเสียงเหมือนกันนะฮะ ประมาณแบบนั้นคุณบรรหารสั่งได้ไม่หมด ต้องเราเรียกว่าระล่ำระลักนะคุณบรรหารเนี่ยโทรมาต่อสายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย บอกว่าสั่งได้ไม่หมดสั่งได้ไม่หมดนะครับชาติไทยพัฒนาเอาตามรัฐบาลแล้ว ก็เสก็ทำได้งดออกเสียง เขาบอกทำไมเสถึง โมโหเรื่องนี้หนักนะ ส่วนจะนำไปสู่เรื่องการที่ แยกออกไปตั้งพรรค ปรองดองหรือไม่เนี่ยก็ ดูอีกเรื่องเรื่องอนาคตแต่ว่าที่พิจิตรเนี่ยกระทบเพราะถ้าเสจะมีการตั้งพรรคปรองดองแห่งชาติหรือพรรคอะไรขึ้นมาเนี่ยนะพรรคใหม่เนี่ย เมนก็คงเอาจาก ภาค กลางตอนบนถึงเหนือตอนล่างเนี่ยมาต่อต่อกันนะครับโดยตั้งหลัก กันที่พิจิตรนะครับตามแผนของ ที่มีข่าวคราวหลุดออกมาว่าถ้าเสจะมีการแยกตัวมันตั้งพรรคก็น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะนั้นเนี่ยส่วนของเสนันเนี่ยจึงไม่ลงคะแนน
อืม
อืม
มาดูสถานการณ์ถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอยู่เนี่ย สามร้อยสองเสียงผ่านวาระสองเรียบร้อยก็ต้องไปลุ้นวาระสามมันต่อถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
วาระสามที่ต้องลุ้นเนี่ยเสียงมันต้อง ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ของสองสภา เสียงครึ่งหนึ่งตอนนี้คือเท่าไหร่ฮะเสียงครึ่งหนึ่ง ก็คือสสจากสามร้อยแปดสิบเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณก็แบบนี้นะครับ วุฒิอีกร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับ ก็สี่
สสสนี่ประมาณอ่าสี่ร้อยกว่าครับคุณสุทธิยานครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ขอโทษครับ
เจ็ดสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับประมาณนี้
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าจากจากสี่ร้อยแปดสิบจากแหมนับผิดไปทีละร้อยนะฮะ
ครับ
ตกเลขตกเลขตอนเรียนหนังสือนะฮะ
ครับ
เรียนศิลป์ภาษาไม่ได้เรียนศิลป์คำนวณ บวกกับร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับหกร้อย
ค่ะ
หกร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบห้า
ครับ
หกร้อยยี่สิบห้าจะให้ผ่านเนี่ยนะฮะมันต้องสามร้อยสิบสามเสียง
ครับ
ให้สะดวกรัฐบาลจะต้องมีอยู่ในมือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบเผื่อโน่นเผื่อนี่บ้างนะฮะ
อือฮึ
คิดว่าจะหาได้ไหม
อืม
ยังขาดอยู่สิบสามเสียง อ่ะผมฟันธงเลยน่ามีโอกาสที่จะหาได้
อืมไปไปหามาจากไหนครับ
อ่าหามาจากไหน
อ่า
หนึ่ง วันนั้นเนี่ยมีรัฐมนตรีบางคนที่ยังไม่ลงคะแนน
ค่ะ
เพราะกลัวลงมติกฎหมายรัฐธรรมนูญและกลัวว่าจะเป็น
อ่าฮะ
ลงเขาเรียกว่าเขาห้ามไปลง เรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเองอ่ะผลประโยชน์ตัวเองอ่ะ
ครับ
กฎหมายอ่ะ แต่หลังจากมาพิจารณากันแล้วบอกรัฐธรรมนูญเนี่ยได้เพราะไม่เกี่ยวเป็นกฎหมายสูงสุดอ่าก็จะมีรัฐมนตรีบางส่วนมาเจ็ดแปดคนมาแล้ว สองเนี่ยยังมีสว สายคุณบรรหารแล้วก็สายคุณเนวิน ที่ยังจับตัวไม่ทัน นะครับพลิกกันไม่ทัน
อือฮึ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยดูท่าว่าเนี่ยรวบรวมพลังกันเนี่ยนะแล้วคุณเนวินมาออกแรงคุณบรรหารมาช่วยออกแรงเนี่ยเพื่อให้ข้ามผ่านพ้นไปได้เนี่ยเพราะท่าทีพรรค ชาติไทยพัฒนาล่าสุดเนี่ยคุณสมศักดิ์ออกมาพูดยังไงก็ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปเนี่ยนะ เพราะแนวทางการเดินหน้าทางการเมืองก็ดูท่าว่า จะเดินไปในทิศทางที่จะร่วมกันต่อไปเพราะการออกแรงในการที่จะระดมเสียงจากสวมาเพิ่มขึ้นและจากรัฐมนตรีที่ไม่ได้ลงคะแนนบางคนเนี่ยนะครับ ก็น่าที่จะทำให้ เสียงในการผ่านวาระสามเนี่ยน่าจะเพียงพอเพราะถึงนาทีนี้เนี่ยน่าจะฟันธงได้แล้วครับว่า
อืม
ค่ะ
รัฐธรรมนูญวาระสามเนี่ยน่าจะผ่านครับ
อืม
ครับเหลือเวลาอีกสักนาทีนะครับแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยดูเหมือนว่าท่าทีนายกเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งช่วงเดือนเมษาเนี่ยยุบสภาเมษาเนี่ย คุณสุริยานมองไงฮะ
อืมผมว่านายกตอบพลาดไปนิดความจริงผู้สื่อข่าวก็ถามนำ
ครับ
คน
อืม
ครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วมีโอกาสเป็นไม่ได้ไหมก็ ในยุบสภาเมษายนนายกก็บอกมีโอกาสเป็นไม่ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
อ่า
พอคำตอบแบบนี้ข่าวมันก็ถึงออกมาว่าเนี่ยว่ายุบสภาเมษาเป็นไปได้
อืม
อืม
นะครับซึ่งผมว่าเงื่อนไขการยุบสภาตอนนี้ไม่ใช่เกี่ยวรัฐธรรมนูญ
ครับ
เงื่อนไขการยุบสภาอยู่ที่ภาวะในการที่จะ หาทางออกในเรื่องที่มารุมมาตุ้มอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็รัฐบาลดูแล้วเป็นบวกนะครับในระหว่างที่ กระแสเบื่อม็อบมันเกิดสูงขึ้นและม็อบโน้นม็อบนี้นะครับแล้วก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้เรียนว่าวันที่สิบสามกุมภาเนี่ย ม็อบคนเสื้อแดงจะขนาดไหนและ จะถึงขั้นยื่นเงื่อนไขหรือยังคือม็อบคนเสื้อแดงเนี่ยเขายกระดับมาแล้วนะจากแต่เดิมเนี่ย จัดงานชุมนุมสองตอนนี้เรียกร้องให้มีการปล่อยแต่ยังไม่มีเงื่อนไขเพราะถ้าไม่ปล่อยจะทำอะไรเพราะนั้น
ครับ
ระดับของการยก คุณภาพม็อบขึ้นเนี่ยถ้าถึงขั้นเขาเรียกร้องมีเงื่อนไขเนี่ยนะครับแบบที่พันธมิตรยื่นและมีเงื่อนไขว่าต้องทำอย่างโน้นไม่นั้นก็จะปิดไล่รัฐบาลจนออกเนี่ย เดี๋ยวถ้าสองม็อบประสานกันเนี่ยก็อยู่ที่ ตรงนั้นนะฮะที่จะเป็นเงื่อนไขให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาหนักหน่วงไว้ผลอื่นๆตอนนี้ในสภาก็ถือว่า ราบเรียบเรียบร้อยราบรื่นด้วยดีครับ